สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสงคราม ได้นำระบบการส่งเสริมการเกษตร ในการพัฒนาความรู้ของเกษตรกร โดยนำเทคโนโลยีมาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อมุ่งให้เกษตรกรสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างเหมาะสม เกิดเป็นการพัฒนารายได้ที่ดีขึ้น รวมทั้งด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม การส่งเสริมการเกษตรจะมีลักษณะเป็นการกระตุ้น การชี้แนะ การสนับสนุนทางด้านความรู้และเทคโนโลยี เพื่อให้เกษตรกรเข้าใจ รู้จักปัญหาทางด้านการเกษตรที่ตนประสบอยู่ มีจุดมุ่งหมายที่ให้เกษตรกรเห็นความสำคัญในการรวมกลุ่มการผลิต โดยการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และพัฒนาคุณภาพ โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้เกษตรกรรู้จักพึ่งตนเอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง โดยมีนักส่งเสริมการเกษตรเป็นพี่เลี้ยงคอยสนับสนุนทางด้านความรู้และเทคโนโลยี
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีสงคราม ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งตนเองได้ ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้มีขีดความสามารถในการผลิต และจัดการสินค้าเกษตรตามความต้องการของตลาด ให้บริการทางการเกษตร บูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วน